ไม่อยากไปเลยตี 3:30แล้วก็มาถึงนี่ตี 5โคตรเช้าเลย เฮ้ยบอกให้เขาหยุดพูดดิอดนอนอยู่
คุณบอกหน่อยว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้กินครับรอใครครับ
รอฟัง
ใช่พ่อใช่แม่ป่ะสนดิ
ผมก็ไม่สนอยู่แล้ว
ไปกลับ
เนี่ย
หิวแล้วนะเรียกทุกคนกินค่ะ
เหมือนท้องไส้มันพันป่วนอันนี้หิวข้าวหรือหิวอะไรกันแน่เนี่ยเดี๋ยวเราหิวมั่ง
ความรักก็เหมือนกาแฟ
แต่ถ้าเธอไม่แก้ก็สมัยเซโน
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน ขออนุญาตตั้งกล้อง
คุณมาถึงที่แล้วไง
ไม่อยากไปไม่อยากไปเลย
ทำไมอ่ะ
เฮียยงอ่ะ
เนี่ยตอนนัดกี่โมง
ตี 3:30แล้วก็มาถึงนี่ตี 5โคตรเช้าเลย
ไม่ใช่เป็นเพราะผมครับเป็นเพราะทางนู้นครับทางโรงแรมครับ
มันมีอะไรอ่ะขอนแก่นไม่เคยไป
ไม่อยากไปอ่ะ
เป็นไงได้นอนเมื่อเราอ่ะ
ไม่ได้นอน
วัยรุ่นตาดำ
ปล่อยให้การนอนเป็นเรื่องของเด็กไป
อูแวอูแว เฮ้ยบอกให้เขาหยุดพูดดิอดนอนอยู่ งั้นภารกิจเราวันนี้นะคะมาส่งเฮียยงขึ้นเครื่องบิน ไปโชคดี
อันนี้คอนเทนต์ป่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริงไปกลับบ้าน นอนกลับบ้านนอนกลับบ้านนอน
เราลืมเราง่วงเราง่วง
ไมเคิลแจ็คสันไง
ทำไม ตึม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 
ไม่เอา สวัสดีฉันดอร่าเธอชื่ออะไร
ไม่บอกชื่อหรอก
พูดอีกทีสิ
ไม่บอกชื่อหรอก
ดังขึ้นอีก
ไม่บอกชื่อหรอก
อะไรนะ
ไม่บอกชื่อหรอก
ก็แล้วแต่เธอเห็นนี่ไหม
เห็น
นี่คืออะไร
เครื่องซักผ้ามั้งก็เห็นอยู่เป็นกล้อง
ใช่เธอเห็นนี่ไหม
เห็นสิ
คืออะไร
กระเป๋าไง
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
backpack
อ๋อ backpack
พูดอีกทีสิ
backpack
ดังดัง
backpack
ดังขึ้นอีก
backpack
ปัญญาอ่อนกันที่เป่งเลยนะพวกเราเนี่ย แล้วตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ้าแล้วก็อยู่ที่โรงแรม avani ขอนแก่นยังไงเล่า
ฮะ บ้าจริงเชียวฉันต้องทำตัวปัญญาอ่อนต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้
ก็ปกตินะ
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะ
เรามากันได้ยังไงงงจริงๆมาได้ยัง
โอ้ my god เราจะพามาเที่ยวชมยังไงล่ะ
กล้องไปขวาหน่อย นี่หันแพนไปขวาหน่อยกล้องแพนไปนี่นี่หมาป่าที่นัดไว้นะไม่ได้เข้าสักที
หันหลังสิอีควาย
เขานัดเราตอน 11 โมง
แล้วว่าไง
ที่ห้องอาหารจีน
แล้วเป็นไง
11 โมงครึ่งยังไม่ถึงเลย ก็บอกแล้วว่าครับผมมันรุ่นใหญ่อะ
เรามันเบอร์ใหญ่ป่ะ
เบอร์ใหญ่ไงแต่ว่าเราเป็นรุ่นน้องเราเป็นรุ่นน้องจะมาก่อนก็ไม่ได้เราต้องให้รุ่นพี่มาก่อน
ถูก
ใช่ไหม
ไม่ถูกต้องใช่ไหมที่คิดอย่างเงี้ยถูกต้องใช่ไหม
สุดยอด นี่เราอยู่ประเทศจีนหรือเปล่าครับเนี่ยนั่นนอน
เชียงมิงมิง
เชียงมีกับเชียงไม่มี และคือแบบว่าคนอื่นเขาก็กำลังกินติ่มซำกันอย่างอร่อยอร่อย
สนปะสนปะ
ก็ไม่สน
เข้าไปเลย
เฮียรู้จักไหมดอร่าน่ะเฮียเกิดไม่ทันบอกแล้วว่าเด็กรุ่นน้องเกิดไม่ทันดอร่าเหรอน้อง อุ้ยอะไรครับเนี่ยพี่โน้ตตื่นแล้วเหรอคะเนี่ยได้นอนกี่ชั่วโมง โอ้ย การนอนเป็นเรื่องของเด็ก
แต่เมื่อกี้ตอนกูโทรไปมึงนอนอยู่
<laughs> นอนไม่หลับพอดีว่าเป็นผู้ใหญ่เกินไปก็เลยนอนไม่หลับ
อ๋อ
แล้วดูสาวๆดิ
เรากำลังจะกินเป็ดปักกิ่งก่อน
ทำไมอ่ะ
คุณบอกหน่อยว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้กินครับรอใครครับ
รอฟัง
ทุกคนเนี่ยตอนเนี้ย10 กว่าคนเนี่ยรอคุณคนเดียวเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอเฮีย
จริง
ฟังกระซิบที่กล้องแล้วสนปะสนปะ
สนปะผมก็ไม่สนอยู่แล้ว
ไปกลับ
มานี่โอ้โหเต็มเลยนะ อาหารติ่มซงติ่มซำเอ้า
ไหนขอดูหน่อยดิมีจริงไหมเนี่ยติ่มซำอ่ะ
ไม่ให้ดู
โม้ปะเนี่ย
เอาใส่เลย
ใส่เลยเหรอเฮีย
ใส่เลยอ่ะใส่มา
เฮียใจเย็นไม่เอา
เราต้องแกล้งเฮียไม่ใช่เหรอวะทำไม
เข่า สลับเข่า
ก็หันมามองแล้ว เอโกทำอะไรอยู่ตรงนี้
หิวแล้วนะเรียกทุกคนกินค่ะ
เหมือนท้องไส้มันพันป่วนอันนี้หิวข้าวหรือหิวอะไรกันแน่เนี่ยเดี๋ยวเราหิวมั่ง
อย่างองค์ประกอบดีหมดเลยเอาไอ้ตัวเนี้ยออกได้ไหมตัวขวาเนี่ยไอ้ขวาเนี่ยออกไปลองเอาออกปื๊ดแค่นี้แค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วโอเคดีเลย
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ งูสำหรับเรานี่งูหู อุ้ยอุ้ย กินก่อน กินก่อนเปล่าไม่ได้กินสักหน่อย
เฮียมาช้าเสียงนานด้วย พอแอบก่อนด้วย ก่อนด้วย โอ้โหนี่ก็สด สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้เอาเดือไซส์พอเลยมึงไง ห้องอาหารจูฟาง
อยากรู้ปะล่ะ
แล้วก็วันนี้เรามีสาวๆนักกินมา
เป็นยังไงอาหารร่างอ้วนเนี่ยอร่อยไหมทุกคน
ดีทุกอย่าง
ยกเว้นอะไร
เว้นมึงอ่ะเว้นมึงอ่ะ
พูดอย่างเงี้ยอ้วนเสียใจ
ขอคำใหญ่เลยครับพี่
แป๊บนึงอะมันกลัวร้อน เข้าปาก
นี่ก็ปุ๊บอย่างนี้แป้ง
อร่อยจริง
อร่อยอ๋อ เอาละทุกคนแล้ววันนี้ฟางกูก็จะพาเข้าห้อง <laughs> พามาชมห้องของโรงแรม avani นะเป็นไง
ติดคนนี้ตลอดเลยครับ
<laughs> คนนี้เขาหลบกล้องไม่เคยได้เลย
เอาถามจริงนะมึงตั้งใจหลบจริงๆไหม
นี่คือเคาน์เตอร์ที่แบบเรียกได้ว่า
ที่เป็นเกมยิงปืนตอนเด็กปะ
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคนละเคาน์เตอร์เขาชอบดีไซน์ของเขามากเลยนะเนี่ย
เป็น
นี่เขาเรียกว่าห้อง Executive Suite Executive Suite
ครับถ้าพูดไม่ถูกกูจะถีบพี่ครับบอก
<laughs> หลายรอบแล้วนะ <laughs> ดูนี่ชอบฝาผนังแอบถามข้อมูลมานิดนึงแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นลายแบบนี้ก็คือลายเนี้ยมักจะนิยมเห็นในโบสถ์ในวัดที่เป็น
ใช่ไหม
ใช่ของจังหวัดขอนแก่นก็จะมีลายแบบนี้เยอะมากๆเลยโคมไฟแบบใหญ่มาก
เฮ้ยใหญ่จริงพี่ฟางไปยืนข้างโคมไฟดิ
โอ้โหโคมไฟใหญ่มาก
อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าโคมไฟธรรมดาครับ
เรียกว่า
โคมไฟ เฮ้ยเราขึ้นไปเหยียบบนเตียงเลยแล้วกันอ้าวพี่เขามองหน้า เฮ้ย
เฮ้ยเราก็นอนเลยแล้วกัน
อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงนะครับที่เขานอนเนี่ย ไปปล่อยมันไว้นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง รีวิวไงว่าเตียงนุ่มนอนสบายมากแล้วฟังอยากให้เห็นตรงนี้มากเลยครับท่านผู้ชม
แหน่
นี่คือ อ่างจากุชี่ฮะ
ว้าว
กว้างใหญ่มาก
แช่ได้
จะเอ๋
เนี่ยเหมือนแช่ได้ประมาณ5คนเลยนะ
ไม่ได้ละ
เอ้า <laughs> งอนเฉยเลยมาดูวิวตรงนี้เร็ว
นี่
วิวตรงเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นวิวที่สวยมากเราจะเห็นเป็นปอดของ
ขอนแก่น
ขอนแก่น ทำไมถึงเป็นปอด
กีฬาออกกำลังกายเลยครับ
อ๋อ
จักรยานมี ลู่วิ่ง
เป็นลานกิจกรรมปะ
ออกกำลังกายไงแต่หนูอยากดูห้องที่ใหญ่กว่านี้จังเลยค่ะ
เอ้ยมีไหมพี่มีไหมมีไหม
มีครับ
ตัวใหญ่แบบเราห้องใหญ่ๆดีเนาะใช่ไหม
ตามพี่ไป
คุณบอลครับคุณยังไม่เคยเห็นใช่ไหมครับห้องนี้โอ้โห ดูสก่อนดูสก่อนดูโต๊ะ
นี่มันเป็นห้องที่เหมาะกับแก๊งเราเลยนะ
นี่คือแบบว่าโต๊ะนี่เล่นปิงปองได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
โต๊ะกว้างมากโซฟาชุดโซฟาตรงเนี้ยรู้แหละว่าทำอะไร
การ์ดยูกิแน่ๆ
<laughs> เหมาะมากเอารับกาแฟรับน้ำอะไรดีคะ ตรงนี้เราก็สวมบทบาทเป็นบาร์เทนเดอร์ได้
เอานี่ครับกาลาโต้แก้วหนึ่ง
เอากระตำมาตมมอยได้ไหมคะ
ความรักก็เหมือนกาแฟ
แต่ถ้าเธอไม่แง่ก็สมัยเซโน
ความรักก็เหมือนกระจก
แต่ถ้าเธอไม่งกก็ต้องมองตรงหน่อยมองตรงหน่อย
สุดยอดแล้วครับสุดยอดนะครับ
สุดยอดตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำเล็กๆนะครับเอาไว้รับแขก นี่นะคะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดโรงแรม avani แห่งนี้เนี่ยมีห้องนอนทั้งหมด 196 ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร
อะไรอะอะไรอะ
3 2 1 เฮ้ย มันสามารถ เปิด
ว้าว
ดูวิวได้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นแล้วตรงนู้นเราก็นอนแช่อ่างจากุชี่ แบบสบายๆเราจะนอนที่นี่แหละคืนนี้ใครมาเที่ยวขอนแก่นแนะนำเลยโรงแรม avani สวยบริการดี
ถ้ามาขอนแก่นเนี่ยต้องมาที่นี่ปะ
ต้องมาที่นี่
ที่นี่เลย
ที่นี่ก่อนเลย แล้วเราก็นอนก่อนเลยก่อนจะทำอะไรหรือไปเที่ยวไหนอ่ะพักก่อน
ดูเหมือนจะง่วงจริงๆนะ
ง่วงจริงแล้วตาเปื้อนอ่ะ
ดูออกอ่ะ
จะออกไปดูสระว่ายน้ำข้างนอกแต่ว่าแดดแรงอยู่เลยอ่ะ เปลี่ยนแว่นแป๊บ ดูดิสระว่ายน้ำสวยและน่าเล่นมากปกติเวลาฟังไปที่ไหนเนี่ยสระว่ายน้ำเขาจะเป็นโทนสีฟ้าน้ำเงินใช่ปะน่าเบื่อแล้วไงนี่สีเขียวแล้วดูเป็นแบบเหมือนไร้ขอบอะแล้วทะลุไปตรงนั้นก็คือต้นไม้ใบสีเขียว
โอ้โห
บรรยากาศโคตรได้อะ
เฮ้ยตรงนี้
มีบาร์ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Breeze Bar นะครับ avani ขอนแก่นครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะ
ตอน 10 โมงเช้าครับผมจนถึง 2 ทุ่มนะครับครับแล้วเป็นเครื่องดื่มอะไรดีครับผม
เอาเป็นเครื่องดื่มที่แบบว่ากินแล้วสดชื่นตื่นเลยอะค่ะ
เป็นโมฮิโต้เลยครับ
ได้ค่ะมอเตอร์ไซเคิล หนึ่งที่ อ้าว <laughs> ฟังไม่ค่อยชัดที่นี่ก็จะมีค็อกเทลหลายสูตรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าสูตรคูณนะคะ <laughs> เขาบอกว่าที่นี่คือสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุด ของขอนแก่น
ใช่เลยครับผม
ว่ายแบบจ้วงๆแบบเป็นนักโอลิมปิกอะ สมัยก่อนอะพูดแล้วคิดถึงสมัยก่อนลงไปเนี่ยแม่น้ำโขงอะเคยเห็นปะ
เคย
ว่ายไปเลยข้าม
ข้ามแม่น้ำโขงใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วก็ว่ายเรียบเอา
เฮ้ย พี่เขาเล่นดีอ่ะให้เอาไม้ติดพี่เขาเลย
กระโดดลงไปอะครับ
เป็นยังไงครับไม่จบ
3 วัน
มันไม่ท้อเด็กมันไม่ท้อ
3 วัน
เป็นยังไง
ลอยอืดขึ้นมา
เอาพี่เหมือนเดิมดีกว่า
<laughs>
นี่นะครับ
ได้แล้วขอบคุณค่ะ เอาแล้วนะ
เอาเลยกินเลยกินเลย โอ้
เปรี้ยวๆซ่าๆแล้วก็มีความเย็นๆกลิ่นหอมของใบสะระแหน่แล้วว่าทางคลิปเราอะอยู่ตรงนี้แหละได้แล้วหนึ่งคลิป
ชิวเลยนะ เหมือนคุณช่วยแล้วหลัง
อยากร้องคาราโอเกะไหมล่ะ
ๆเฮ้ยมีจริงไหมเนี่ยมีเหรอ
มี
เฮ้ย
อยากร้องเพลงว่ะ ไปร้องเพลงดีกว่าว่ะ
เอ้ย
นี่คือดูนี่ดูป้ายระเบิดความมันเป็นไงอ่ะแค่เห็นก็แบบว่าโอ้ยอยากเข้าไปแล้ว มีเวทีครับผมมีเวทีส่วนตัวของผมครับเรากำลังจะเปิดคอนเสิร์ตกันบนนี้นะ
เฮ้ยคุณยังเงียบ
ขอเชิญพับกบ
ยังเงียบหลวงพ่อกำลังประกาศอยู่
แล้วจะ มีการ test มาด้วยนะ
อ่ะ test เลย
นี่นะครับจะเป็นคอนเสิร์ตแรกของ Fangko OK นะครับ
อันนี้คือเห็นอย่างนี้คือบัตรเต็มแล้วนะครับ
บัตรเต็มครับ
บัตรเต็มแล้วครับ
ผมจะร้องเพลง
แต่ว่าพนักงานจะร้องไห้แล้วครับตอนนี้
นี้ <laughs> ผมจะร้องเพลงนี้ให้เป็นของขวัญกับทุกคนนะครับ โอ้ <laughs> ขอเชิญครับอันนี้คือศิลปินรับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมามอบบทเพลงหนึ่งเพลงสั้นๆนะครับ
ครับผม
อ่ะหมดเวลาแล้วครับลงครับ
โอเคโอ้โห สุดจริงตอม
ไปละ
ไปอินเสิร์ตเถอะ
ยิ่งอยู่ผมยิ่งอาย
แอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขา แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ได้ยินเสียงเพลงรักของเธอในใจซ้ำซ้ำแอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
โอ้โห
ไปแลกเหรียญมาหยอดใหม่เลย
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย
ตอนแรกนึกว่าพวกเราจะมาชุมนุม
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนี่
เฮ้ยเรามาถึงแล้ว
โอ้โห ห้องอาหารเบเกอรี่
เบเกอรี
ดูดิส่วยอะเป็นโทนสีขาวอะไรครับเนี่ยโรงแรมนี้จะมีทุกอย่างไม่ได้นะครับ
จริง เป็นไงฮะเห็นแล้ว
เห็นแล้วแบบสุดยอดนู่นเค้กอันใหญ่ก็มีนะก้อนใหญ่
น้ำลายสอปะ
ที่นี่ก็คือมีทุกอย่างขายขนมเค้ก ด้วยขนมปังแล้วก็น้ำแล้วก็เครื่องดื่ม
โอ้ว้าวว้าวว้าวพี่ฟาง
มาแล้วของหวานและกาแฟเครื่องดื่ม
โอ้โห
เราสั่งเกินจำนวนนะแต่ว่าแบบน่ากินไปหมดทุกอย่างเลยอะก็อดใจไม่ไหวจริงๆเป็นสีส้มๆนิดนึงนี่คือเค้กแครอท รสชาติหอมแครอทที่ไม่ใช่แครอทอะอร่อยแบบละมุนอะ
ว้าวมูสสตรอเบอรี่
มูสสตรอเบอรี่เป็นแบบ 3-4 ชั้นเลยอะถ้ามองจากด้านข้าง
ยำ
อือหือความลงตัวมันคืออะไร
ฟินเวอร์เลยไหม ฟินเวอร์เลยไหม
ฟินว่าอันนี้เรียกว่าเมนู Red Velvet ในการ์ตูนหลายๆเรื่องพวกการ์ตูนดิสนีย์เค้กส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้นะ
ในวันพีซก็มีนะ
แล้วเราก็ไม่เคยกินด้วยแบบเนี้ย
อุ้ย
อร่อยมากเลย สวยเนาะ
อุ้ยนี่เป็นชื่อโรงแรมที่พักนี่เลยนะ
ใช่ อร่อยมากรสชาติหอมมันไม่หวาน
โอเค
นี่คือเป็นแบบว่าเป็นน้ำสับปะรด
จริงเหรอ
ใช่ ซูซ่าอร่อยมากเดี๋ยวไปทำอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวก็รู้เองแหละไม่ต้องบอกหรอก
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ เจอกัน นี่เลือกได้แล้วเขาก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลย avani อีสานคิดเส้นนะคะพี่อ้อ
นวด ประมาณบำบัด
บำบัด
ค่ะใช่ขีดเป็นการนวดน้ำมันแล้วก็ขีดเส้นด้วยค่ะเส้นที่เราปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
มากเราเป็นคนเส้นตึงมากตึงเปี้ย ตึงทั้งร่างกายเอาไปลุยกันเลย โอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน ปิดประตู ขออนุญาตตั้งกล้อง เข้ามาในห้องแล้วพี่อ้อยืนรออยู่สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็คือเอาไว้ใช้
ตรงนี้ใช่
สวยจังเลยอ่ะโอเคตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยคอยดูเวลา โย่และนี่คือเสียงจากฟางโกะ เวลาค่ำแล้วค่ะทุกคนได้เวลาอาหารเย็นเราจะมาทานอาหารหรูกันที่ห้องลอนดอน
เอ้ยห้องลอนดอนนี่มัน
เรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารกึ่งผับกึ่งบาร์
เอ้
กึ่ง restaurant ที่สุดแสนจะหรูหราแล้วคุณดูผมแต่งตัวผมให้เกียรติสถานที่มาก
ย โอ้โห นี่คุณไปดอยไหนเนี่ย แต่นั่นคือสบายมากเลยข้างหลังนั้น
เอโก
เธอ ชิว
ใช่แล้วแต่งตัวกันแบบสบายๆชิวๆมากินข้าวเย็นชิลอะไรอ่ะมีคนไม่อ่านไลน์กลุ่ม
เอาหมายถึงเขาเหรอไม่อ่าน
เราเอง แต่งตัวเป็นทัวร์จีนเลย อะไรมันหายไปแล้วไอ้ที่เห็นตอนกลางวันอ่ะ
อันนี้คือแบบกระโปรงจะใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปข้างในกันดีกว่าดูบรรยากาศ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาอาหารเย็นกันแล้ว ฮ่าฮ่ามีคนหิวกินก่อนเลยละกันอันไหนที่เฮียบอกว่าอร่อยอ่ะ
อันนี้
มันทำมาจากต้นหอม
ต้องโดนสองด้วยเฮียต้องโดนสองด้วย
ไม่มันต้องผ่านจักรแล้ออกมา
เดี๋ยวคนจักรแล้ลงไปเรากินไม่ได้
อุ้ยอันนั้นอร่อยเลยจริงหอมชีสมากพิซซ่า
จริงปะ เรามาถ่ายช่องนี้นะผมแต่ผมชอบกล้องนี้นะ
พิซซ่าอร่อยแป้งนุ่ม
หน่อย หน่อย
เนี่ยยังไม่กินอะไรเงี้ย
อ่ะคุณลองเลย
เนื้อ นี่นะครับเขาเรียกว่าอันนี้เมนูอะไรอ่ะ
ซอยจุอิตาลี
ซอยจุอิตาลี
โอเคพูดเนื้อมันชิ้นใหญ่มากเลยนะโชว์โชว์ โอ้
เอาออกมาก่อน
อ๋อไม่เอาออกมาก่อนด้วย พวกนี้อร่อยมาก อร่อย
เดี๋ยวเราจะมากินข้าวผัดนะข้าวผัดจานใหญ่มาก ข้าวผัดอร่อย
อร่อยปะ
อร่อย
มันคือข้าวผัดอะไรครับ
ข้าวผัดกุ้ง นี่ อยากให้ดูเมนูนี้
อันน่ากินมาก
อันน่ากินอันนี้มีแบบดูดินี่คืออะไรอ่ะ ไข่ปลาไข่กุ้งอะไรไม่รู้
ไข่กุ้งมั้ย
ไข่กุ้ง
เลอะเทอะจริงๆเลยคุณ อร่อยนะ
อร่อย อร่อยนะ อร่อยมาก กินอันนี้ได้ไหม
อร่อยมาก
อร่อยแบบว้าวเลยอันนี้
อร่อยจัดเลยเป็น buffalo wing
ทำไม
อันนี้เราไปถ่ายมาที่ห้องนู้นแล้วมันเป็นเมนูเดียวกันถ้าชื่อภาษาอังกฤษอ่ะ เขาชื่อ buffalo wing ถ้าชื่อภาษาไทยอ่ะ เขาเรียกว่าควายกินไก่ควายกินไก่
หลอกด่ากูเลย
ไม่ใช่
ทุกคนน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับฝากช่วยไปกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียยงด้วยนะครับอันนี้เด็กปั้นผมเองอะ น้องยงอะน้องยง
ช่วงนี้เรามาพึ่งบารมีพี่ฟางหน่อยครับ
นี่เฮียยงเลยนะ
เฮียยงก็ไม่ใช่พ่อคุณนี่ใช่พ่อคุณนี่ ยอกรักพี่รักเฮียยง อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครผ่านมาขอนแก่นหรือว่าอยากจะมาพักมาเที่ยวที่เนี่ยมาพักที่นี่เลยโรงแรม avani ขอนแก่นนะบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนเพราะว่าข้างในเนี่ยที่พักก็สบายผ่อนคลายมีสปา มีนวดความบันเทิงเนี่ยเยอะแยะมากมายอาหารก็มีตลอดเลยนะลืมนะคะมาติดตามแล้วก็มาเที่ยวกันนะ
ชนชนชน
ขอนแก่นสนุกจังเลยเว้ย ไม่อยากไปเลยขอนแก่นสนุกจังเลยเว้ย
ไหนใครบอกไม่หนักมาไม่อยากไปเลย
จับตัวมาดิจะต่อยเลย ชื่นใจ
โอเค